เฟนเฟนส่งกำลังใจ พระเอกดังสู้ชีวิตปลดหนี้10 ล้านให้พ่อแม่ เป็นอีกหนึ่งพระเอกสู้ชีวิตอีกคนของวงการบันเทิงสำหรับพอยชลวิทย์ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าครอบครัวเป็นหนี้กว่า 10 ล้านบาทและล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาหนุ่มพอยได้ออกงานอีเวนต์พร้อมทั้งอัปเดตสถานะทางการเงินว่าถ้าทำงานเสร็จจะปิดหนี้พ่อหนี้แม่หมดภายในสิ้นปีหน้า ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายเรายังไม่โล่งแต่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร เราไม่เหนื่อยพ่อแม่เราเหนื่อยกว่าแม่เลี้ยงผมและพี่สาวมาจากเงินเดือนข้าราชการไม่เท่าไหร่ ผมอยากจะเก่งให้ได้เท่าพ่อและแม่เมื่อก่อนเราไม่รู้จักการวางแผนชีวิต ถ้าเราหมดหนี้หมดสินและได้ไปเที่ยวด้วยกันวันนั้นมันจะมีความสุข เมื่อก่อนแม่กู้เงินเพื่อให้เราได้เรียนดีๆเขาเสียมาเยอะกับเราแล้ว